อันนี้เป็นเรื่องเป็นห่วงหลานสาววัยรุ่นนะคะ
ค่ะ
หลานสาวเดินทางไปโรงเรียนทุกเช้า จะพบชายวัยรุ่นข้างบ้าน
ค่ะ อืม
ไปยืนดักเจอบ่อยๆ หลานสาวก็จะรีบเดินหนี
อืม
หรือบางครั้งก็เปลี่ยนเวลาออกจากบ้าน
ค่ะ
จะแนะนำหลานยังไงดีคะ ไม่อยากจะไปฟ้องแม่ของวัยรุ่นชาย เพราะว่าบ้านเนี่ยติดกัน ไม่อยากมีปัญหาค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้
ก็จริงๆเขาแค่แอบมองว่าแค่แบบดักเจออย่างนี้หรือเปล่า
แบบไปยืนดักเจอบ่อยๆ เออ
เขาก็ไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรที่อันตรายนะ
อืมอืมอืม
เอาจริงๆในความรู้สึกของหมอนะแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าไม่ลำบากไม่สบายใจลำบากใจจริงๆอ่ะก็จริงๆคุณอุทัยก็อาจจะต้องคุยกับผู้ปกครองเขาละค่ะบอกว่าเอ้ยหรือ
ค่ะ อันนี้เป็นคุณสิรินันท์แล้วค่ะ ขอโทษทีคุณหมอลืมอ่านชื่อค่ะ
ก็คุณสิรินันท์ โอเค
อ่า
ก็คุณสิรินันท์ก็อาจจะพาหลานนะไปคุยกับบ้านนั้นเลยเพราะจริงๆก็เป็นเพื่อนบ้านกันหรือเปล่าคะ
อืม แล้วเด็กสองคนนี้เขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆหรือเปล่า
หรือไม่ ก็เป็นเพื่อนกัน
อ่า
เออก็มันอาจจะมีวิธีที่สามารถแบบคุยกันเหมือนเป็นเพื่อนแบบครอบครัวสองครอบครัวแบบเพื่อนบ้านที่รู้จักกันสนิทกันคุยกันก็ได้
อืมอืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีพฤติกรรมที่มันดูแบบน่ากลัวมากกว่านั้นนะคะก็อาจจะต้องแทนเรารู้สึกว่ามันไม่สบายใจไม่ปลอดภัยจริงๆก็ยิ่งเป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็เป็นสาวแล้วอ่ะก็จริงๆก็ไม่แนะนำว่าให้เดินไปไหนมาไหนคนเดียวก็อาจ
อ่า
จะดีกว่าอืม
อืม ค่ะ ก็ต้องดูว่าหลังจากนี้เนี่ยคือเขามาดักรอนี่เขาแล้วเขามีพฤติกรรมยังไงเนาะคุณหมอฟ้าเนาะหรือว่าเราไปทักเขาเลยดีไหมอ่ย่างเช่นพี่เก่งสมมติให้น้องทักไปเลยหรือยังไงดีเออถ้ารู้จักกันอยู่แล้วหรือว่าเหตุการณ์เป็นยังไงอันนี้ไอ้ต้องดูเหตุการณ์เฉพาะหน้าตรงนั้นด้วยแล้วก็
ค่ะ อืมใช ถ้ารู้จักกันอยู่แล้วอืม ใช่ต้องดูบริบทตรงนั้นเพราะว่าไม่รู้ว่ามันยังไงหรือแบบดักซุ่มอยู่ในมุมมืดอะไรอย่างเงี้ยมันที่มันดูแบบอันตรายมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม <chuckles> เออเออเออ
มันบอกยากหน่อยไหมคะมันอาจจะเป็นแค่แบบการแอบแบบดักเจอเหมือนความรักวัยรุ่นกุ๊กกิ๊กเหมือนในหนังก็ได้หรือมันอาจจะเป็นหนัง
อืมอืมอืม
thriller แบบน่ากลัวแบบซุ่มดักแบบเจตนาไม่ดีมีร้ายอันนี้มันบอกได้ยากแต่ว่าเอาทั่วไปก็แล้วกันถ้าเกิดเป็นเด็กผู้หญิงส่วนใหญ่เราก็ไม่แนะนำให้เดินทางไปที่ไหนที่มันเป็นที่เปลี่ยวคนเดียวอะค่ะ
ค่ะ
ก็ลองดูว่าจะหาเพื่อนเดินกลับมาด้วยได้ไหมหรือมีคนไปส่งไหมหรืออะไรก็ว่ากันไปเนาะก็ดูตามบริบทบริเวณนั้นอีกทีหนึ่งค่ะ
อ่า ดูว่าวัยรุ่นชายคนนั้นเป็นวัยรุ่นวัยเดียวกันกับหลานหรือเปล่ามาปิ๊งเราหลานเราไหมหรือว่าต้องทำยังไงอันนี้ต้องดูบริบทแต่ว่า
ใช่
ไม่ปล่อยปละละเลยแบบคุณสิรินันท์เนี่ยดีแล้วนะคะเพราะว่าเราก็
ใช่ใช่ใช่
มีหลานสาวลูกสาวเราก็ต้องห่วงเอาไว้ก่อนถูกต้องแล้วค่ะ
อืมอืม
ลองคิดกันดูก่อนในบ้านเนาะอาจจะแบบมีคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าไปด้วยก็ว่ากันไปนะคะ
ใช่ใช่
อ่า